คลิปนี้จะพาทุกท่านมาพบกับหัวข้อธุรกิจเครือข่ายมีอะไรดี เพื่อนๆครับเมื่อวิกฤตเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นปี 54 น้ำท่วมนะเจอวิกฤตเศรษฐกิจพิษโควิด -19 นี่คือสิ่งที่เขาเรียกว่าวิกฤตในชีวิตน้ำท่วมแค่เป็นบางส่วน เหตุใดถึงพูดถึงตรงนี้นะครับต้องยอมรับว่าเงินหากไม่มี ก็คือปัญหาหากมีเงินก็ซื้อบางอย่างไม่ได้เช่นกัน จริงๆแล้วมีงานมากมายในโลกใบนี้ แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะมาพูดถึงรูปแบบธุรกิจเครือข่าย ในฐานะผมเองเคยทำธุรกิจมาหลายอย่างเป็น 10 ถึง 9 อย่าง แต่วันนี้อยากจะนำเสนอในเรื่องความสวยงามและเครือข่ายมีอะไรดี เป็นธุรกิจที่มีดีเป็นธุรกิจที่สามารถเปลี่ยนแปลงเป็นธุรกิจที่มีตั้งแต่คุณหมอ วิศวะ ข้าราชการพนักงานเจ้าของกิจการพ่อค้า ยอมเลิกลาจากอาชีพเดิมแล้วหันหน้าอย่างจริงจังกับธุรกิจเครือข่ายและมีอีกบางส่วนที่ไม่ยอมรับ และปฏิเสธในงานเครือข่ายก็มีเช่นเดียวกันในฐานะผมเป็นนักธุรกิจอิสระจัดจำหน่ายวันนี้อยากจะมานำเสนอว่าธุรกิจเครือข่ายมีอะไร ที่มันสามารถมาทดแทนทุกครั้งที่เกิดวิกฤตทุกครั้งที่เกิดปัญหาทุกครั้งที่หลายคนหาทางออกไม่เจอ รถยังมียางอะไหล่ฉะนั้นวันนี้วิกฤตโควิด -19 ไม่มีการแจ้งเตือน วันนี้จะนำเสนอข้อที่ 1 เป็นงานสร้างรายได้เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วถึงจะเริ่มต้นจากศูนย์ก็ตามแต่เมื่อเปรียบเทียบกับงานประจำหรืองานประเภทอื่นซึ่งใช้เวลานานเป็น10 ปีก็ไม่สามารถมีรายได้ถึงหลักแสนได้เลยแต่งานด้านนี้หลายๆคนอดทนทำแค่ 1-2 ปีก็มีรายได้เกินหลักแสนบาทต่อเดือนแล้ว ยังสามารถเพิ่มขึ้นตามการขยายตัวของเครือข่ายของเรานั่นเองจนเป็น หลักล้านต่อเดือนก็ได้มีรุ่นพี่ มีคนที่ทำก่อนแล้วในอาชีพนี้ เขาเหล่านั้นมีรายได้ไร้ขีดจำกัดมีตัวอย่างให้เห็นมากมายในบริษัททุกๆบริษัทข้อที่ 2 เป็นงานที่เริ่มต้นได้ทันทีถึงจะไม่มีความพร้อมเรื่องเวลาและเงินทุนเพราะเป็นงานอิสระจัดเวลาทำงานให้เหมาะสมกับตนเองได้หรือทำควบคู่กับงานประจำ ของท่านได้โดยไม่ต้องลาออกจากงานหรือเลิกอาชีพเดิมค่าสมัครในการเริ่มต้นเป็นนักธุรกิจอิสระก็แสนจะต่ำในระดับคนที่มีรายได้น้อยๆไม่มีทุนก็สามารถสมัครเพื่อทำธุรกิจนี้ได้ ข้อที่ 3 มีคนจำนวนมากเข้าใจว่าบริษัทผู้ประกอบการเอาเปรียบผู้จัดจำหน่ายอิสระไม่ยอมลงทุนอะไรเลยหากผู้จัดจำหน่ายอิสระขายได้ตัวเองก็ได้ด้วยอันนี้คือความคิดของคนส่วนใหญ่ หากขายไม่ได้ตัวเองก็ไม่เสียและไม่เสี่ยงอะไรเลยแต่ความเป็นจริงแล้วบริษัทต่างหากเป็นผู้ลงทุนก่อนลงทุนตั้งแต่การค้นคว้าผลิตภัณฑ์การสร้างโรงงานและเครื่องจักรที่ใช้ในการผลิต และรวมถึงการสต็อกสินค้าซึ่งใช้เงินเป็นหลักร้อยจนถึงหลักแสนจนถึงหลักล้านบาทสต็อกของตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักหลายชิ้น ลงทุนมากมายเลยทีเดียวรวมทั้ง ลงทุนการจัดเตรียมระบบรองรับให้หมดให้ความอิสระสะดวกสบายซึ่งเป็นการลงทุนอย่างมหาศาลเพื่อให้ผู้จัดจำหน่ายอิสระทำงานได้อย่างสะดวกที่สุด อันนี้คือข้อที่3นะครับเพื่อนๆครับ มาต่อข้อที่4เป็นงานที่คุณสร้างและบริหารเครือข่ายให้เป็นองค์กรขนาดใหญ่ได้นี่คือไร้ขีดจำกัดเช่นกันนะครับโดยคุณไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายในการจ้างคนเพื่อมาทำงานกับคุณและคนเหล่านั้น ทำงานอย่างเต็มความสามารถของเขาเพราะเป็นงานหรือธุรกิจส่วนตัวของเขาเช่นกันไม่มีลูกจ้างนายจ้างเป็นการดี ขนาดไหนที่มีคน มาช่วยคุณทำงานกับ ตัวคุณเองโดยที่คุณไม่ต้องจ้าง เพราะผลประโยชน์ของบริษัทผู้ประกอบการ เป็นผู้จ่ายแทนเราอันนี้คือข้อคิดและเสน่ห์ของ ธุรกิจเครือข่ายมีอะไรดีจนมาถึงข้อที่5เพื่อนๆครับถ้ายังคิดไม่ได้ปงไม่ตกนะครับฟังต่อนะเป็นงานที่ไม่จำเป็นต้องมีความรู้หรือความสามารถมาก่อนเลยเพราะผู้ที่เข้ามาร่วมธุรกิจนี้ก่อน จะ มีคนคอยชี้แนะผู้ที่เข้ามาใหม่ๆให้รู้ว่าต้องทำงานอย่างไรหมายความว่ามีรุ่นพี่จะคอยมาแนะนำนะนำพาให้เรารู้ว่าควรทำงานนี้อย่างไรปัญหาอยู่ที่ไหนจะป้องกันหรือแก้ไขอย่างไรดีจึงจะประสบความสำเร็จได้เร็วยิ่งขึ้นเขาจะพยายามอย่างยิ่งยวดเพื่อติดตามสนับสนุนคุณเพราะถ้าคุณประสบความสำเร็จคนที่ทำกับคุณก็ประสบผลสำเร็จด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นการทำธุรกิจ ไม่จำเป็นต้องเก่งมาก่อนเลยเพราะไม่ต้องเริ่มต้นนับหนึ่งหรือลองผิดลองถูกให้เสียเวลา ทำความเข้าใจสิ่งที่เขาแนะนำและนำไปลองทำแบบไม่มีข้อแม้คุณก็สำเร็จได้ในธุรกิจนี้ได้เช่นกันข้อที่6 เป็นงานที่ไม่ต้องอาศัยทำเลในการค้าขายเลยอยู่ที่ไหนก็ทำได้นะเช่นเราค้าขายอดีตผมขายข้าวต้มปลาทำธุรกิจร้านอาหารต้องอาศัยทำเลขายผลไม้ต้องอาศัยทำในตลาดสดขายเสื้อผ้าต้องอาศัยทำเล ด้วยนะครับงานนี้อยู่ที่เรานะอยู่ที่ตัวเราเองหรือคุณเองจะเริ่มแนะนำธุรกิจหรือผลิตภัณฑ์กับเพื่อนฝูงคนรู้จักหรือญาติพี่น้องหากใครสนใจอยากสร้างรายได้เพิ่ม ก็ชักชวนให้สมัครทำธุรกิจได้และจะเกิดการแนะนำชักชวนต่อๆกันไปทีมงานของท่านก็จะมีการขยายตัวเพิ่มขึ้นแบบทวีคูณจนเป็นองค์กรขนาดใหญ่ที่ช่วยกันแนะนำและขายผลิตภัณฑ์หรือซื้อไปใช้เองปริมาณการซื้อสินค้า รวมภายใต้องค์กรของท่านนั้น มากเท่าไหร่บริษัทก็จะนำมาคำนวณรายได้ให้กับคุณตามระบบหรือแผนการตลาด ที่บริษัท เตรียมไว้จ่ายให้กับพวกเราซึ่งส่วนใหญ่จะ จ่ายให้เดือนละ2ครั้ง แน่นอนนะครับข้อที่6จบไปข้อที่7งานนี้เมื่อคุณสร้างเครือข่ายหรือองค์กรได้ระดับหนึ่งจนกระทั่งคนในองค์กรของคุณมีการพัฒนาเช่นความรู้ความเข้าใจธุรกิจดีเครือข่ายของคุณก็จะเติบโตต่อไปด้วยตัวของมันเองรายได้ของคุณก็จะเพิ่มโดยไม่ต้องคอยดูแลเลยซึ่งต่างกับธุรกิจทั่วไป แม้คุณจะสร้างธุรกิจให้เติบโตจนมีรายได้ร่ำรวยเพียงใดคุณก็หยุดทำธุรกิจไม่ได้ต้องคอยเฝ้าดูแลอย่างใกล้ชิดต้องคอยพัฒนาผลิตภัณฑ์ พัฒนาพนักงานทั้งเก่าใหม่ ผัดกันเข้าผัดกันออกหรือเครื่องจักรเก่าพังต้องซื้อเครื่องจักรใหม่เพิ่มมิเช่นนั้นยอดขายหรือรายได้จะตกมีโอกาส ปิด หรือมีโอกาสเจอคู่แข่งมาแย่งตลาดไปและ ข้อที่8เป็นงานบริษัทผู้ประกอบการส่วนใหญ่จะจัดผลตอบแทนหรือรางวัลในรูปแบบต่างๆเช่น กองทุนรถยนต์ท่านครับหากเรามีฝัน นี่แหละครับคือช่องทางนี่แหละครับคือหนทาง หากคุณอยากจะเปลี่ยนบ้านใหม่นี่เลยครับมีกองทุนบ้านหากคุณอยากจะไปท่องเที่ยวต่างประเทศฟรีโดยไม่ต้องเก็บเงินออมเอาเงินกำไรมาท่องเที่ยวนี่เลยครับแผนการตลาดจัดให้เราท่องเที่ยวต่างประเทศ2ครั้งต่อ1ปีเงินรางวัลพิเศษอีกมากมายให้กับผู้จัดจำหน่ายอิสระเพื่อกระตุ้นให้เกิดความกระตือรือร้นในการทำงานทำให้ทำงานนี้สนุกสนานตื่นเต้นไม่จำเจไม่ซ้ำซากเหมือนงานอื่นทั่วๆไป ข้อสุดท้ายแล้วนะครับ ยังมีเหตุผลดีๆอีกมากมายในการทำธุรกิจเครือข่าย ที่ทำให้ ทุกคนแทบทุกอาชีพเข้ามาร่วมธุรกิจนี้ในฐานะนักธุรกิจอิสระผู้จัดจำหน่ายอิสระนี่แหละครับเหตุผลหลายคนอยู่กับภายใต้นะลูกจ้างนายจ้างนะหลายคนก็เบื่อนะวันหนึ่งก็กระโดดมาอยู่ในช่องทางคำว่าอิสระ หากทุกท่านชมคลิปนี้จบแล้วท่าน ได้เตรียมตัวเตรียมใจพร้อมหรือยังสำหรับการรอรับวิกฤตที่อาจจะตามมาได้อีกในอนาคตซึ่งผมหรือท่านไม่สามารถรู้ล่วงหน้าได้ว่าจะมีโควิด -19 เกิดขึ้นอีกรอบไหนปีไหน และจะมีโรคชนิดใหม่ๆออกมาอีกเมื่อไหร่จะกระทบต่อเศรษฐกิจการเงินรายได้รายรับรายจ่ายของเราหรือไม่ วันนี้ถ้ายังไม่รู้จะทำอะไรดีถึงจะรวยได้รวยเร็วและรวยนานก็อยากให้ลองหันมาตั้งใจศึกษาธุรกิจการตลาดแบบเครือข่ายและลงมือทำควบคู่กับงานเดิมไปก่อนก็ได้ เพื่อสั่งสมความรู้ประสบการณ์พร้อมๆกับสร้างเครือข่ายหรือองค์กรไปด้วยรายได้ท่านก็จะเพิ่มขึ้นตามผลงานของท่านหรือท่าน ที่เป็นผู้จัดจำหน่ายอิสระอยู่แล้วในบริษัทขายตรงวันนี้ก็ขอให้กำลังใจก็จงตั้งใจมุ่งมั่นทุ่มเทเรียกว่าทำงาน ผมใช้คำว่าสุดแรงเกิดหรือเอาชีวิตเข้าแลกก็ว่าได้ความสำเร็จก็จะเป็นของท่าน ผมว่า ดีกว่าไม่คิดที่จะทำอะไรเพิ่มคลิปนี้มีสาระมีประโยชน์แน่นอนสำหรับคนที่กำลังมองหาสำหรับคนที่กำลังตั้งใจมุ่งมั่นที่จะดูว่าธุรกิจแบบนี้มีอยู่จริงไหมขอฝากไว้กดไลค์กดแชร์แบ่งปันเพื่อนๆอันเป็นที่รักของเราสวัสดีครับ